สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดิฉันจะมาแชร์วิธีทำทองม้วนสดใบเตย ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมคั้นน้ำใบเตยกันก่อนค่ะ ใช้ใบเตย สิบ ใบหั่นเป็นท่อนเล็กๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำใบเตยเทใส่ลงในโถปั่น ตามด้วยน้ำเปล่าครึ่งถ้วยหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็นำใบเตยไปปั่นให้ละเอียด พอปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำใบเตยมากรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ เราก็บีบน้ำใบเตยออกให้หมดนะคะ พอได้น้ำใบเตยแบบนี้แล้วก็พักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมผสมแป้งกันค่ะ เตรียมชามผสมแล้วก็ใส่แป้งมันลงไปหนึ่งถ้วย แป้งข้าวเจ้าครึ่งถ้วย น้ำตาลทราย สามช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ จากนั้นเราก็นำน้ำใบเตยที่คั้นไว้เทใส่ลงไปทั้งหมด ตามด้วยไข่ไก่ หนึ่งฟอง น้ำตาลปี๊บครึ่งถ้วยตวง แล้วก็นวดคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้ากัน จากนั้นเราก็นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มากรองหนึ่งครั้งค่ะ กรองพวกเศษแป้งและน้ำตาลที่ไม่ละลายนะคะ จากนั้นเราก็พักแป้งทิ้งไว้ สามสิบ นาที เพื่อให้ตัวแป้งมีความเหนียวนุ่มตอนที่เรานำไปทำทองม้วนสดค่ะ หลังจาก สามสิบ นาทีผ่านไป เราก็นำงาดำคั่วจากคลิปที่แล้วนะคะ ใส่ลงไป สองช้อนโต๊ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนครึ่งถ้วย แล้วก็คนส่วนผสมให้พอเข้ากัน จากนั้นเราก็ไปเตรียมละเลงแป้งกันได้เลยค่ะ ให้เราตั้งกระทะใช้กระทะเทฟลอน ใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะ พอกระทะร้อนเราก็ตักส่วนผสมลงไปหนึ่งทัพพี แล้วก็รอจนกระทั่งแป้งสุกใสค่ะ เมื่อแป้งสุกก็จะมีสีเข้มขึ้นแล้วก็มีลักษณะใสขึ้นนะคะ จากนั้นให้เราค่อยๆกลับด้านค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อีกสักครู่หนึ่งนะคะ อีกสักประมาณ สามสิบ วินาที พอแป้งได้ที่แล้วนะคะ เราก็ค่อยๆม้วนตัวแป้งเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ทองม้วนสดใบเตยหน้าตาแบบนี้นะคะ ส่วนแป้งที่เหลือก็ค่อยๆละเลงไปทีละชิ้นนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำทองม้วนสดใบเตย สูตรและวิธีทำโดยละเอียดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ